สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบ ดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ ท่านใดสนใจชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดชนแดนนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ อันนี้สองสี่เก้าหนึ่งนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะ เอ้ย รายการที่สองนะคะ จะไปรายการที่สามซะละ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหรือหลวง เออ หลวงพ่อพิบูลเนาะ นี่ค่ะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะ สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามเนาะ อันนี้เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญเอ่อเหรียญหล่อพระพุทธนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะถ้าใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะด้านหลังมาเป็นยันนะเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ลูกค้าท่านใดสนใจชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะสามร้อยบาทนะ โทรมาปิดหรือว่าจะเป็นไลน์ปิดก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะปี สองห้าหนึ่งสี่เนาะอ่า อายุ นี่ค่ะวัดกาหลงนะ สามร้อยบาทนะคะองค์นี้เอาสามร้อยบาทพร้อมเรียมนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ เหรียญสวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็น เหรียญพรหมนะคะนี่ค่ะสวยๆเลยนะท่านใดชอบสนใจนะคะ อยากได้ไปบูชาเหรียญสวยๆนะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดได้นะ เหรียญนี้เหรียญพรหมนี้นะคะเหรียญพรหมนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่ค่ะสวยๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็น เอ้ยรายการที่หกเนาะไม่ใช่รายการที่เจ็ดขอโทษนะคะรายการที่หกนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ข้ามจงข้ามจางนะแม่ค่านี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่ค่ะ เพิ่งเขาว่าเนาะได้หน้าลืมหลังมันเป็นแบบนี้นี่เอง เนี่ยค่ะหลวงพ่อเดิมนะสี่ร้อยบาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นพระปิดตาวัดบ้านยางนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่ค่ะด้านหลัง องค์นี้นะคะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สนใจชอบโทรมาปิดได้นะคะสี่ร้อยบาทนะ ปิดตาพระปิดตาวัดบ้านยางนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระปิดตานะคะวัด วัดทองเนาะอ่าเป็นเนื้อสำริดนะคะนี่ค่ะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท สนใจชอบโทรมาปิดได้นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะพระปิดตาวัดทองนะคะ ต่อไป เอ่อเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้ เป็นพระปิดตานะคะวัดหนังเนาะเป็นเนื้อเงินนะคะ ถ้าเขาไม่บอกหนูก็ดูไม่เป็นอะว่ามันเนื้ออะไร ถ้าไม่ได้คุณตานี่ก็ไม่รู้อะ ถามคุณตาอยู่เลยเลย อันนี้นะคะ องค์นี้นะ ปิดตาวัดหนังเนื้อเงินนี้นะคะ เออหนูเอาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาท ท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระชัยท่านเจ้ามานะคะ มันเป็นลมลุกลมลุกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ คุณตาว่าลมลุกมันหนูก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือลมลุกนะคะ แกบอกว่าลมลุกลมลุกอย่างเงี้ย อันนี้เป็นสำริดเงินนะคะ แกบอกมาแค่นี้หนูก็จดมาแค่นี้นะคะ ว่าใช้ท่านเจ้ามา ลมลุกเนาะอ่าเป็นเงินเอ่อสำริดเงินนะคะ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาท ชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ หนู ราคามันมาไม่เหมือนกันนะคะ บางครั้งก็ถูกบางครั้งก็แพงเนาะได้มา หนูก็เพิ่มกำไรแค่นิดหน่อยเองนะคะ บวกนิดหน่อย ได้กำไรแล้วหนูก็ขายแล้ว อันนี้ชอบโทรมาปิดได้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นสม พระสมเด็จรงกุนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะท่านใดชอบนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ องค์นี้นะคะนี่ค่ะ มีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระปิดตานะคะผง คุกลักเนาะ ปิดทองนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ พร้อมเรียมนะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เอ่อผงคุกลักนะคะพระปิดตาผงคุกลักนะ ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกันได้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ชอบโทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะ รายการที่สิบสี่นี้นะคะเป็นพระพุทธ ผงคุกลักนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดกันได้นะคะคนลูกค้า สวยๆเลยนะคะ องค์นี้เอาสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ พระพุทธผงคุกลักนะคะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เนาะ เป็นพระปิดตาผงคุก เอ้ย เออเมื่อกี้เป็นพระพุทธเนาะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระพุทธนะคะ หนูบอกผิดหรือเปล่า อันนี้เป็นพระพุทธนะ ผงคุกรักสามร้อยบาทนะคะ อืม พระพุทธ ไม่รู้ว่าหนู ได้หน้าลืมหลังแล้วเนี่ย รายการที่สิบห้านี้เป็นพระปิดตานะคะ ผงคุกรักนะ นี่ค่ะ เอ่อ องค์นี้นะคะ หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระปิดตาผงคุกรักนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไรนะ ได้หน้าลืมหลังนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้นะเป็นแม่นางกวักนะคะ เป็นหลวงพ่ออิ่มนะคะ วัด วัดหัวเขาเนาะ อืม ถ้าหนูพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะ พร้อมเรียมนะคะ หนูได้มาแบบนี้นะ เห็นกันชัดไหม นี่ค่ะด้านหลัง เออหนูก็ไม่เคยเห็นอะ มัน มันเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้า อย่าเฟ้ยเลย ไม่รู้เขามาทำอะไรเหมือนกัน อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท สนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่ค่ะ เป็นแม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นหินแกะนะคะ สูง เอ้ย เออละ ถูกละ สูง ห้าจุดหก เซนนะคะ กว้าง สามจุดสอง เซนนะ องค์นี้ สวยๆเลยนะคะ นี่ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ เห็นกันชัดไหมคะ จับแล้วเย็นๆนะคะ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทสวยมากๆเลยนะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ พระหินแกะนะคะ สี่ร้อยบาท ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นพระ หลวงพ่อ อะไรอะหลวงพ่อจุก หลวงพ่อจุกนะคะ กุวัดพระศรีลพบุรีนะคะ อืม อ่านตัวหนังสือตัวเอง นี่ค่ะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ นี่จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มทางไลน์ได้นะ องค์นี้สวยๆเลยนะคะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาท ชอบโทรมาปิดกันได้นะคะ หลวงพ่อจุกนะคะ กุวัดพระศรีลพบุรีนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นทาราวดีนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะ ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เอ่อ เป็นพระธาราวดีเนาะ มันเหมือนกับหินเลยอะ มันคง มันน่าจะแข็งมากอะเนาะ นี่ค่ะด้านหลัง ด้านก้นเป็นแบบนี้นะ องค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ พระธาราวดีห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอ้ยเต็มเฟรม เดี๋ยวหนูขอลดแป๊บนะ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นพระบูชาหลวงพ่อทบนะคะ นี่ หนูจะให้ดู นะคะ <laughs> เอ่อ ตรงนี้ พระบูชาหลวงพ่อทบนี่สูงสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เอ้ย สูงหกนิ้ว กว้างสี่นิ้วนะคะ พูดผิดนะ สูงหกนิ้วกว่า กว้างสี่นิ้วนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ นี่ค่ะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะ แบบนี้นะคะ ถ้าหนูเอาขึ้นเต็มนี้ไม่หมดขออภัยด้วยนะ ถ้าใดชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ เออหลวงพ่อทบนี้หนูเอา แปดร้อยบาทนะคะแปดร้อยบาทเป็นพระบูชานะคะ แต่ก็สวยมากนะคะคุณลูกค้า ท่านใดอยากได้ไปบูชานะ พระสวยๆโทรมาปิดกับหนูได้นะคะแปดร้อยบาทนะองค์นี้ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงเนาะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ